ได้ไหม ได้ไหมอ่ะเปรี้ยวจ๋ากับเรื่องนี้เป็นไงบ้างจ้าของเราเล่ห์ร้ายเกมลวงไงบ้างเอ่ย
ก็ เรื่องนี้นะคะเล่ห์ร้ายเกมลวงนะคะหนูก็รับบทเป็นอิงดาว
อืม
จริงๆในเรื่องเนี่ยก็จะเป็น สองนักแสดงสาวที่มีการฟาดฟันกันแต่ว่าเราทั้งสองคนนะคะทั้งอิงดาวแล้วก็พัชนินหรือว่าพิธิสาเนี่ยก็จะมี ปมในใจของตัวเอง ซึ่งทำให้จุดกำเนิดของเรื่องเนี่ยมันเลยแบบว่ามีการแบบว่าเดินเกม ค่ะ
มันร้ายหรือมันยังไงเหมือนกับรูปดอกไม้ที่เราถือมันเป็นเทาๆยังไงบ้างเอ่ย
ก็อย่างที่หนูบอกว่ามัน มีปมในใจจริงๆแล้วเราเป็นเพื่อนกัน แล้วก็เป็นนักแสดงพร้อมๆกัน
อืม
ดังมาด้วยกัน แต่ว่าเราก็มีแผลในใจของแต่ละคน แล้วก็กลายเป็นว่าพอมันอยู่ในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยต้องแบบมาสู้กัน แล้วพอมาสู้กันปุ๊บด้วยความที่ เราไม่ได้คุยกันไม่ได้ปรับความเข้าใจกัน ก็เลยต่างคนต่างแรงใส่กัน ไม่มีใครยอมใครอะไรเงี้ยค่ะ
เล่นกับที่สามเป็นไงบ้างเรื่องนี้ครับ
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้กลับมาร่วมงานกับพี่ฐิสาอีกครั้ง เพราะว่าเรื่องที่แล้วอย่างที่สัมภาษณ์ใหญ่ไปเนาะว่า ขอโทษนะคะ <coughs> เราเคยมาร่วมงานกันแล้ว แล้วก็เรื่องนั้นพี่ฐิสายอมอย่างเดียวเลย แต่มาเรื่องเนี้ย ฟาดมาฟาดกลับใช่ ทุกคนแบบว่าไม่ใช่แค่หนูพี่ฐิสานะ ทุกคนในเรื่องไม่มีใครยอมกันเลย ทุกคนแบบสู้ได้สู้ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบแอบเหมือน ในชีวิตจริงเหมือนกัน มันเป็นแบบเรื่องราวในวงการบันเทิงที่มันต้องแบบมีการต่อสู้ มีการแบบฟาดฟันกันค่ะ
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเข้มข้นเนาะ
ใช่ เรื่องนี้จริงๆสนุกมากนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามตั้งแต่ตอนแรกเลย เพราะว่าถ้าไม่ได้ดูตอนแรกเนี่ยอาจจะพลาด ปมอะไรบางอย่าง ใช่ ถ้าเกิดว่าพลาดปมตรงนี้ไปอ่ะ คนดูอาจจะงงเลยนะว่าแบบเฮ้ยทำไมอยู่ดีหนูมาร้ายขนาดนี้ ทำไมพี่ฐิสาถึงทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ติดตามจริงๆค่ะ
ในเรื่องรายแซ่บและตัวจริงเปรี้ยวตอนนี้คือสวยแซ่บ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ยังไงบ้างจะลูกเราหลายคนแบบว่าโอ้เธอแบบสวยแซ่บอะไรอย่างนี้
ก็ปีนี้มีเวลาให้ตัวเองเยอะ เพราะว่าค่อนข้างแบบว่าว่างงานไม่ค่อยมีแบบละครให้ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบ หันมาดูแลตัวเองมากขึ้น เพราะว่าช่วงตอนที่ถ่ายละครเยอะแล้วก็ไม่มีเวลาได้แบบ มองเห็นตัวเองเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอทีนี้พอเราว่างเราก็เลยแบบลองหาอะไรที่ทำให้ตัวเองแบบว่าสวยขึ้น แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ maintain ตัวเองอะ รักตัวเองมากขึ้น มองเห็นตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็เลยแบบว่าไปลงคอร์สออกกำลังกายใช่ แล้วก็แบบศึกษาการทำอาหารแบบดีๆกินเองอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้คือมันได้ผล มันลดลงอะไรไปเท่าไหร่บ้างแบบ
หนูรู้สึกว่าที่เห็นผลชัดๆเลยคือสภาพแบบ จิตใจเราดีขึ้นอะด้วยการออกกำลังกายด้วยการแบบทำอาหารกินเองมันเหมือนเรา หลุดออกจากโลกโซเชียลโลกแบบอะไรที่มันวุ่นวายเนี่ยมาดูแลตัวเอง เราทำอาหารเราต้องศึกษาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะว่าแบบเออนี้ทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็
ทำได้กี่อย่างนะคะ
ได้กี่อย่าง
เปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องปรุงหมดเลยอะค่ะใช่ใช่ก็เป็นแบบลดโซเดียมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบบางอันก็เปลี่ยนจากน้ำตาลเป็นแบบน้ำตาลหล่อฮังก๊วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อเป็นแบบ กินคลีนเลยเหรอ
หนูไม่ได้แบบทำให้ตัวเองเครียดขนาดนั้นเพราะว่า มันเขาเรียกว่าอะไรอะหนูแบบ ผ่านการแบบลดความอ้วนมาหลายรูปแบบแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเข้าใจว่าโอเคการที่เราจะทำได้ต่อไปตลอดชีวิตอะเราต้องทำให้มันแบบ เป็นปกติมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยหันมาทำอาหารกินเองเอาเท่าที่แบบ ร่างกายเราโอเคแล้วก็แบบเออสุขภาพดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างมีเมนูไหนเด็ดมั่งตอนนี้ที่สั่งลองไอ้ที่เปรี้ยวลองทำแล้ว
เออที่สารลองที่เรียกทำแล้วบ้าง
ถ้าที่หนูชอบนะหนูชอบแบบหนูชอบกินเผ็ดชอบอะไรที่มันแบบเผ็ดๆอะไรเงี้ยค่ะหนูก็จะแบบชอบกินแบบเอากุ้งมาทำแบบ ผัดกะเพราผัดพริกแกงหรือแบบเป็นเมนูทั่วไปเลยแต่แค่เราเปลี่ยนเครื่องปรุงเฉยไม่ได้ใช้น้ำตาลที่แบบเป็นน้ำตาลขาวหรือน้ำตาลทรายแดงหนูใช้แบบน้ำตาลหล่อฮังก๊วยอะไรเงี้ยแล้วก็พวกซอสอะไรต่างๆก็เราสามารถเลือกซื้อได้แบบที่มันลดโซเดียมหรือไม่ก็แบบเป็นแบบซอสคลีนหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะอืม
ที่จริงดู
มีใครได้ชิมบ้างแล้วจ๊ะ
เออได้ชิมอะไรอย่างเงี้ย
มีเอาไปให้ใครชิมบ้างยัง
มีใครเอาไปให้ใครชิมไหม
จริงๆเพื่อนเพื่อนหนูอะชอบกินอาหารที่หนูทำ
อ๋อ
ตั้งแต่ตอนมัธยมแล้วใช่แต่ว่าถ้าตอนมัธยมอะเราก็จะหนักไปทางแบบเครื่องปรุงที่แบบที่บ้านมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมทีนี้เราพอเราเปลี่ยนเครื่องปรุงใหม่ตอนแรกเพื่อนก็จะแบบ งงๆว่าแบบเอ๊ะทำไมมันรสชาติมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้บอกว่าแบบเราใส่อะไรอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนก็จะแบบมีความเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยดูเหมือนเป็นกูรูแล้วอยากจะทำแบบว่าผลิตภัณฑ์หรืออะไรพวกนี้เข้ามา
ไม่ได้กูรูค่ะเรียกว่าศึกษาตาม
เพื่อ ศึกษาเออ
หนูไปดูตอตอ
อ๋อ
ใช่ไปตามแบบ
ไปตาม
คนสายสุขภาพอะไรเงี้ยใช่ก็ดูก็ทำตามเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ไม่แต่ว่าถ้าเผื่อมันโอกาสมันมีแล้วมาทำธุรกิจแบรนด์ดูแลสุขภาพของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้ามีวันนั้นที่หนูรู้อย่างถ่องแท้
อืม
หนูก็อาจจะ ทำก็ได้
อ๋อ
แต่อยากให้ตัวเราอะรู้แบบจริงๆก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าลาถ้ามันเป็นของที่ผู้บริโภคต้องกินเข้าไปหรือว่าต้องอะไรอย่างเงี้ยมันสำคัญมากๆอะไรเงี้ยค่ะอืมก็เลยแบบเอาให้แบบว่าให้ตัวเองแบบว่าเห็นผลหรือว่าอะไรอย่างงี้ก่อนอาจจะแบบไม่ได้ทำผลิตภัณฑ์อะไรออกมาแต่อาจจะแค่ออกมาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยอืม
เอาพอแบบหุ่นดีอะไรแล้วความแซ่บความอะไรของเราจะได้แบบ อะไรกันมาก ขึ้นไหมเปรี้ยวเรากล้ามากขึ้นหรืออะไร
เซ็กซี่มากขึ้นไหมคะ
เออเซ็กซี่มากขึ้นไหมคะ
หนู <laughs> ไม่ได้เซ็กซี่มากขึ้นค่ะจริงๆแล้วหนูก็แต่งตัวประมาณนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าอย่างแบบใน IG หรืออะไรเงี้ยถ้าหนูไปทะเลหนูก็จะแต่งแบบว่า บิกินี่บ้างอะไรอย่างงี้นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็คือตามที่แบบเราเห็นสมควรว่ามันแบบเออเราทำได้อะไรเงี้ย เท่านั้นเองแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นคนแบบเซ็กซี่อะไรขนาดนั้นจริงๆเป็นคนชอบแต่งตัวแบบแมนๆอะไรเงี้ยถ้าแต่งตัวสวยๆอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยถนัดจะรู้สึกเกรง
โอเคไหมโอเคขอบคุณเปรี้ยวค่ะ
ขอบคุณค่ะ